สวัสดีค่ะ วันนี้จะจะมารีวิวสบู่นกแก้วนะคะ สองกลิ่นใหม่เทียบกับกลิ่นเดิมนะคะ มาดูกันว่าถ้าเกิดเรานำสบู่ไปตั้งไว้ที่ห้องเป็นเวลาหลายวัน กลิ่นไหนนะคะ จะมีความแรงของกลิ่นมากกว่ากันค่ะ รวมถึงการประยุกต์ทดลองใช้ทำเป็นสบู่เหลว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ซักผ้าค่ะ โดยขอเริ่มจากการเตรียมภาชนะที่จะใส่สบู่ก่อนนะคะ เริ่มจากการนำขวดน้ำเปล่านะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ มาตัดบริเวณส่วนกลางออกนะคะ ให้เหลือแต่ส่วนท้ายกับส่วนหัวนะคะ ที่จะใช้ปิดนะคะ เราจะได้ขวดขนาดสั้นๆนะคะ ดังภาพที่เห็นนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเราจะใช้เป็นภาชนะที่เก็บสบู่เหลว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ซักผ้าได้ด้วยค่ะ คราวนี้ก็มาเตรียมสบู่กันค่ะ เริ่มจากกลิ่นแรกเลยนะคะ กลิ่นพฤกษานานาพรรณค่ะ เป็นสบู่นกแก้วสีเขียวที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ
ว่าเป็นกลิ่นต้นตำรับ
เองค่ะ กลิ่นนี้ก็จะให้ความรู้สึกหอมสดชื่นเหมือนกัน รวบรวมเอาพันไม้นานาพันธุ์มาไว้ในสบู่ก้อนนี้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อเราเตรียมแล้วก็จะเห็นนะคะว่าไม่สามารถทำให้มันเป็นแผ่นได้ มันจะออกเป็นเศษๆนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ กลิ่นที่สองค่ะ กลิ่น Secret Blossom นะคะ เป็นกลิ่นที่ออกมาใหม่เมื่อต้นปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ในซองสีชมพูนะคะ ตัวเนื้อสบู่จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ แล้วก็กลิ่นของสบู่นะคะ จะเป็นกลิ่นเหมือนน้ำหอมนะคะ ที่รังสรรค์มาจาก ความหอมของทุ่งดอกไม้แรกแย้มยามเช้าค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เขายังผสมตัววิตามินซีและวิตามินอีลงใน สบู่ด้วยค่ะ ส่วนเนื้อสบู่ก็เท่าที่เห็นนะคะ ก็สามารถทำเป็นแผ่นได้บ้างนะคะ เล็กน้อย กลิ่นที่สามค่ะ กลิ่น บลู โอเชี่ยน นะคะ เป็นกลิ่นที่เพิ่งออกมาใหม่เมื่อต้นปีที่แล้วเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ในซองสีฟ้าเนื้อสบู่เป็นสีขาวนะคะ กลิ่นของสบู่ก็จะเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ได้แรงบันดาลใจจากกลิ่นอายของทะเลนะคะ ที่ให้ความหอมสดชื่น
และตัวเนื้อสบู่ก็มีวิตามินซีและวิตามินอีผสมเช่นกันค่ะ คราวนี้มาดูตัวเนื้อสบู่ที่ได้กันค่ะ กลิ่นพฤกษานานาพรรณนะคะ ตัวนี้เนื้อสบู่ค่อนข้างแข็งนะคะ ทำออกเป็นแผ่นได้ค่อนข้างยาก ตัวที่สองนะคะ Secret Blossom ทำเป็นแผ่นได้ดีกว่าตัวแรกนะคะ แต่ยังไม่สู้เท่าตัวที่สามนะคะ Blue Ocean ตัวนี้เนื้อสบู่อ่อนกว่านะคะ แล้วก็ทำเป็นแผ่นได้ดีกว่า สองตัวแรกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปล่อยสบู่ทั้งสามกลิ่นนี้ค่ะ ตั้งทิ้งไว้เป็นเวลาห้าวัน เดี๋ยวมาดูผลอีกทีค่ะ
นี่นะคะผ่านมาแล้ว สิบห้า วันค่ะ จากตั้งใจไว้ว่าจะตั้งไว้ ห้า วันก็ผ่านมา สิบห้า วันเกินไปหน่อยนะ ก็จะบอกเลยว่าในช่วง เอ่อ ประมาณ สองสาม วันแรกนะคะ กลิ่นหอมไปตลบอบอวนไปทั่วห้องเลย หลังจากนั้นกลิ่นก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนตอน
และผลลัพธ์ของสบู่กลิ่นที่แรงที่สุดหลังจากผ่านไป สิบห้า วันก็คือ กลิ่นพฤกษานานาพรรณค่ะ ตอนนี้ยังมีกลิ่นที่แรงที่สุดรองลงมานะคะ เป็นกลิ่น บลู โอเชี่ยน ค่ะ แล้วก็อันดับที่สามก็คือกลิ่น Secret Blossom นั่นเองค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเรียงตามความแรงของกลิ่นก็จะได้ ประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากการตั้งไว้ สิบห้า วันค่ะ นี่
จากนั้นนะคะเราจะนำสบู่ที่ได้ทั้งสามกลิ่นนะคะ ไปทดสอบการใช้งานต่อไปค่ะ ซึ่งจอยจะลองแบ่งทำเป็นสบู่ก้อน สบู่เหลว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ซักผ้าค่ะ เราเดี๋ยวเรามาชมผลกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำสบู่ที่เราได้นะคะ มาใส่น้ำนะคะ แบบที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ปั้นสบู่จากเป็นผงที่เราทำให้มันเป็นก้อนๆนะคะ ในรูปทรงที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปข้างล่างนะคะ บางส่วนนะ เนี่ยเห็นไหมประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่สบู่กลับเข้าไป แล้วคราวนี้เราจะทิ้งสบู่ตรงนี้ไว้สัก สองสาม วันนะคะ เพื่อจะให้มันกลายเป็นสบู่เหลวที่อยู่ข้างล่างนะคะ เพื่อให้ตัวสบู่อะค่ะละลายน้ำออกมา แล้วก็กลายเป็นสบู่เหลวในส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ สบู่อีก อันนี้จะเป็น Secret Blossom นะคะ ตัวนี้จะจะลองใช้ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าดูน้ำก็จะใส่เข้าไปเยอะนิดนึงนะคะ แล้วนี่ค่ะก็ลองถูดูนะ ซึ่งตอนถูนะคะ จะบอกว่ากลิ่นมันก็หอมกลับคืนมา อีกเหมือนกันค่ะ กลิ่นหอมแรงกลับคืนมาเหมือนก่อนหน้านี้เลย แล้วก็หอมติดทนนานค่อนข้างดี ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสบู่สีเขียวนะคะ
พฤกษานานาพรรณนะ
ที่เราได้จากการทิ้งไว้แล้วประมาณสองวันนะคะ ตอนนี้ก้อนก็กลับมาแข็งเกือบเหมือนเดิมเลย แต่ว่าลักษณะผิวข้างนอกมันก็จะขรุขระนะคะ จะไม่เหมือนรูปทรงที่เขาทำมาจาก โรงงานผลิตนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เหลือตรงเนี้ยหน่อยนึงเนี่ย ก็ใช้เป็นสบู่เหลวได้ค่ะ แล้วก็เวลาใช้นะคะ กลิ่นมันก็กลับคืนมาค่ะ เวลาอาบน้ำก็ยังมีกลิ่นหอมของ สบู่นกแก้วเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งถือว่าได้ประโยชน์สองต่อเลยนะคะ สองหรือสามต่อด้วยซ้ำนะ เป็นทั้งสบู่ก้อนสบู่เหลวได้เลย ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้ทดลองทิ้งไว้สักประมาณห้าวันนะคะ อันนี้พอทิ้งไว้ห้าวันปรากฏว่าจากสบู่ที่มันจะกลายเป็นสบู่เหลวธรรมดามันออกเป็นข้นๆหนืดๆแบบที่เห็นเลยนะคะ เห็นไหม มันจะออกเป็นข้นๆหนืดๆ รู้สึกว่าเป็นสบู่เหลวที่ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะ อันนี้จอยก็เลยไม่ได้เอาไปใช้ อาบน้ำนะคะ แต่ว่าเน้นใช้เป็นล้างมือนะ เก็บสบู่เหลวตรงนี้ไว้ล้างมือนะคะ เนี่ยแล้วก็ตัวเป็นก้อนๆนะ ก็ล้างออกเนี่ย แล้วก็ล้างมือ แล้วก็กลิ่นก็กลับคืนมาเหมือนเดิมกลิ่น ตัวนี้เวลาใช้สบู่ถูมือนะคะ จะหอมกว่า
สบู่กลิ่นพฤกษานานาพรรณนะคะ คือทั้งของสบู่กลิ่น บลู โอเชี่ยน แล้วก็ Secret Blossom นะคะ เมื่อใช้เป็นสบู่แล้วหอมกว่ากลิ่นพฤกษานานาพรรณ
นะคะ ก็เหมือนตามที่เขาโฆษณาไว้นะว่ากลิ่นหอมติดทนนาน แปด ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ได้เลยกลิ่นหอมแรง แต่ว่าก็ข้อระวังอย่างหนึ่งก็คือไม่แนะนำให้ทิ้งไว้นานเกินถึง ห้า วันนะคะ แบบนี้ก็จะเห็นจะสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ เออมันจะออกเป็นหนืดๆนะคะ ออกเป็นหนืดๆค่อนข้างหนืดๆแล้วก็ดูไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะคะ คราวนี้จอยก็จะเอาบริเวณตรงเนี้ยตัวเนี้ยไปทำผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ จากสบู่เหลวที่มันเข้มข้นมากๆเมื่อกี้นะคะ จอยนำมาผสมน้ำเพิ่มนะคะ แล้วก็พยายามเขย่าให้มันเข้ากัน แต่เหมือนมันยังเข้ากันไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รีบใช้ไปหน่อยก็เลยอ่ะเทใส่เสื้อผ้าที่กำลังซักอยู่เลยนะคะ เพื่อว่าอยากจะดูว่ามันจะทำให้เสื้อผ้าที่เราซักด้วยโดยใช้สบู่นกแก้วเนี่ย ตัวนี้มันจะทำให้เสื้อผ้าหอมขึ้นไหม มีกลิ่นสบู่นกแก้วติดเสื้อผ้าไหม ผลปรากฏว่ามันติดนิดหน่อยค่ะ ติดไม่เยอะกลิ่นหอมอ่อนๆอ่อนมากจริงๆ ไม่เหมือนเวลาเราใช้สบู่นกแก้วอาบน้ำ กลิ่นเนี่ยจะหอมมากนะคะ แต่ถ้าเกิดวันนั้นใครไม่มีผงซักฟอกจริงๆ จะใช้สบู่นกแก้วแก้ขัดไปก่อนก็พอได้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อ กดติดตามหรือกด subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมคลิปวิดีโออื่นๆดังนี้ค่ะ